ผิวบอบบางแพ้ง่ายเพราะเจอมลภาวะทุกวันจนเกิด inflammaging ทำให้ผิวอักเสบเรื้อรังแล้วก็แก่เร็ว บอกเลยว่าเป็นปัญหาที่คนไทยเราเจอเยอะมากๆเลยนะ เพราะนอกจากเราอ่ะจะอยู่ในประเทศที่แบบร้อนมากๆแล้วใช่ปะปัญหามลภาวะฝุ่นควันน่ะก็คือยังสูงแล้วก็เยอะมากๆเลย คลิปนี้นะคะเลยอยากจะมาชวนคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเรามีปัญหาเหล่านี้อยู่เนี่ยเราจะดูแลจัดการยังไงดี ก่อนอื่นขอถามเพื่อนๆกันเลยค่ะว่าเคยมีใครได้ยินคำว่า inflammaging บ้าง ถ้ายังไม่เคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าเขาคืออะไร inflammaging นะคะมาจากคำว่า inflammation แล้วก็ aging ซึ่งหมายถึงการที่ผิวของเราเนี่ยนะคะเกิดการอักเสบเรื้อรังจากปัจจัยภายนอกทำให้ผิวของเราเนี่ยแก่เร็วขึ้นเกิดริ้วรอยแล้วก็เกิดความหมองคล้ำสาเหตุหลักๆของ inflammaging นะคะก็จะเป็นอย่างเช่นมลภาวะและอากาศอย่างเช่น PM 2.5 แสงแดดรังสี UV แล้วก็ความเครียดของเรานั่นเอง ปัจจัยเหล่านี้นะทำให้ผิวของเรานะคะเกิดการอักเสบเรื้อรังทำให้ปราการผิวของเราเนี่ยอ่อนแอลง ผิวจะดูเหนื่อยโทรมไม่สดใสแล้วก็จะเริ่มมีริ้วรอย ผิวดูแห้งหมองคล้ำดูไม่มีออร่าแล้วก็แต่งหน้าไม่ติดทน ดังนั้นถ้าปัจจัยเหล่านี้เป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงได้ยากเนาะการที่เราจะดูแลและปกป้องผิวของเราเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ อย่าง Bioderma Sensibio Defensive Serum เป็นตัวที่กุ๊กใช้แล้วชอบมาก คือเขาออกแบบมาด้วยหลัก Eco Biology ให้ตอบโจทย์ปัญหาผิวที่เราพูดถึงกันข้างต้นเลย ทีนี้เรามาเจาะลึกเซรั่มขวดนี้กันค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยเขามี Defensive Technology ช่วยปกป้องผิวของเราเนี่ยได้ครบ 3 มิติ 1. เสริมปราการผิว มีtetrapeptide 10 ที่ช่วยสร้างโปรตีน corneodesmosin เชื่อมเซลล์ผิวให้แน่นขึ้น เพิ่มความแข็งแรง แล้วก็ลดการสูญเสียน้ำจากใต้ชั้นผิว ผลการวิจัยพบว่า tetrapeptide 10 เนี่ยสามารถเพิ่มระดับ corneodesmosin ได้ถึง 46%ในสภาวะที่ผิวเจอมลภาวะและรังสี UVA Fucose Polymer กระตุ้นการสร้างโปรตีน involucrin และ loricrin ที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของปราการผิว โดย involucrin เพิ่มขึ้น 51%และ loricrin เพิ่มขึ้น 76%ทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงและยืดหยุ่นมากขึ้น 2. ปลอบประโลมผิวจากการอักเสบ ในระดับเส้นประสาทก็จะมี Red Sage Polyphenol ช่วยลดการกระตุ้นของเส้นประสาทที่ทำให้ผิวระคายเคืองได้ถึง 115%ทำให้ผิวรู้สึกสงบและลดอาการอักเสบ ในระดับเซลล์ Red Sage Polyphenol จะลดการปล่อยสาร PGE2 ที่กระตุ้นการอักเสบลงถึง 95%และลดเอนไซม์ COX-2 ได้ถึง 34%ช่วยลดการอักเสบในเซลล์ผิว 3. ต่อต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน E ปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระในมลภาวะ ลดการเกิดออกซิเดชันของไขมันและโปรตีน จากงานวิจัยพบว่าวิตามิน E ในผิวที่เจอมลภาวะเนี่ยลดลงถึง 95%ดังนั้นการเติมวิตามิน E ผ่านเซรั่มเนี่ยก็จะช่วยเสริมการปกป้องผิว แล้วก็มี carnosine ที่เป็น antioxidant ที่เลียนแบบเอนไซม์ SOD ในร่างกาย ช่วยลดความเสียหายจากอนุมูลอิสระ ผลงานวิจัยพบว่า carnosine เนี่ยสามารถลดความเครียดออกซิเดชันในเซลล์ผิวได้ถึง 75%นอกจากนี้ยังมี hyaluronic acid ที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ยาวนานถึง 24 ชั่วโมง ทำให้ผิวเนี่ยดูอิ่มฟูสุขภาพดีทั้งวัน ช่วยให้แต่งหน้าง่ายขึ้น ริ้วรอยตื้นๆ ก็ดูจางลงด้วยนะ เซรั่มเนื้อเบาซึมไวสบายผิวไม่เหนอะหนะเลย อ่อนโยนใช้ได้ทุกสภาพผิว ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมแถมยังมีค่า pH 5.5 เหมาะกับทุกสภาพผิว รวมถึงคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือคุณแม่ตั้งครรภ์และให้นมก็ใช้ได้ ส่วนตัวกูว่าตัวนี้คือสามารถเป็นสกินแคร์ที่ใช้ยาวๆต่อเนื่องได้เลยเน้นสร้างความแข็งแรงให้ผิว ผิวไม่แห้งง่ายไม่ค่อยแพ้ง่ายเหมือนเดิม ผิวดูอิ่มน้ำสุขภาพดีขึ้นมากๆเลย โดยสรุปเลย Bioderma Sensibio Defensive Serum ขวดนี้เนี่ยเป็นเซรั่มเวชสำอางที่ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนที่มีผิวบอบบาง ผิวที่ต้องการความแข็งแรง ต้องการการปกป้องมลภาวะรอบตัว ถ้าต้องการผิวที่ไม่แพ้ง่ายดูสดใสมั่นใจสุขภาพดีเนี่ยต้องลองเลยนะ หาซื้อได้ที่Watsons Boots EVEANDBOY BEAUTRIUM หรือ KONVY หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พิกัดข้างล่างนะคะ เดี๋ยวกุ๊กแปะไว้ให้ ใครที่ลองใช้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย